กระบวนการตัดตอนหยุดยั้งการทำงานในขณะที่ หยอดเหรียญไปแล้ว ตอนนี้ฝาเปิดแล้ว แล้วก็ยกเบรกเกอร์ขึ้นแล้ว เปิดฝาค้างไว้ รอให้เครื่องมันคลายตัวก่อน สังเกตไฟ จะไม่เหมือนครั้งแรก ไฟสถานะประตูจะนิ่ง แต่ไฟระดับน้ำจะกระพริบ รอจนกว่ารีเลย์มันจะสั่งตัดการทำงานของวงจรก่อนหน้านั้น เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ ดูซิว่าจะใช้ได้ไหม อ่ะ สังเกตสถานะไฟ ตรงนี้ก็จะไม่มี แต่ตรงนี้จะกระพริบคือไฟระดับน้ำ แต่ไฟสถานะประตูจะนิ่งสนิท ทีนี้กระบวนการนี้ก็คือเราจะหยอดเหรียญใหม่ หยอดเหรียญเข้าไปใหม่ เพราะเราหยุดยั้งการทำงานครั้งแรก ซึ่งการทำงานครั้งแรก ในคลิปที่แล้วมันเป็น ทำงานสำเร็จ จากการเปิดเครื่องค้างไว้ทั้งวัน เปิดฝาค้างไว้ เปิดไฟค้างไว้ แล้วก็หยอดเหรียญก็โอเคเลย แต่ตอนนี้ก็คือเราหยุดยั้งการทำงาน แล้วเราก็จะกลับมาเข้ามาทำใหม่ อ่ะ ลองดู หลังจากขั้นตอนนี้ละ ผ่านเวลาไปละ เราก็ปิดฝา ทำการปิดฝา เราจะมาหยอดเหรียญ ให้สังเกตที่สถานะไฟสำคัญเป็นหลัก ดูนะ หนึ่ง อันนี้หยอดยี่สิบบาท สี่ ไฟตรงนี้จะต้องนิ่ง อ่า ถือว่าทำงานได้ รีเลย์ดังครั้งที่สี่ ไฟสถานะน้ำจะต้องนิ่ง แตก อ่า โอเค ทำงานได้ ไม่เป็นปัญหา ทีนี้จะลองเปิดทำงานตามปกติ ให้มันทำงานครบรอบ ครบวงจรของมันจริงๆ แล้วเราก็จะมาจำลองว่า ลูกค้าเปิด เครื่องฝาทิ้งไว้ ยกเบรกเกอร์ไว้ แล้วผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วเราจะมาลอง test กันดู อันนี้ให้มันทำงานก่อนตั้งเวลาไว้ สี่สิบเจ็ด นาที บอร์ดสามารถตั้งเวลาได้นะครับ โดยการ set jumper ตามคู่มือนะครับ โอเค ลองดู รอ